วันนี้นะคะก็ทางงานปฏิบัติการและสิ่งแวดล้อมนะคะ จะมานำเสนอเนี่ยเกี่ยวกับแนวปฏิบัติการขอรับใบรับรองนักวิจัยที่จะดำเนินงานในห้องปฏิบัติการที่เกี่ยวข้องกับสารเคมี เพื่อใช้ประกอบการขอรับทุนสนับสนุนการวิจัยจากวชนะคะ เนื่องจากวชค่ะอาจารย์ได้มีการพัฒนาระบบของความปลอดภัยห้องปฏิบัติการ โดยเขาใช้ระบบ S-PEL Checklist เนี่ยไปมาเป็นเครื่องมือในการสำรวจประเมินความปลอดภัยของห้องปฏิบัติการเบื้องต้นนะคะ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อยกระดับมาตรฐานความปลอดภัยห้องปฏิบัติการ แล้วก็ส่งเสริมสนับสนุนให้เกิดการความปลอดภัยห้องปฏิบัติการอย่างมีระบบและมีความต่อเนื่อง ดังนั้นวชในปัจจุบันนะคะเขามีการพัฒนามาตั้งแต่ปี ห้าสี่ นะคะ แล้วทางคณะของเราก็ได้เข้าร่วมในเรื่องของการทำระบบ S-PEL มานะคะ ซึ่งห้องคณะเรามีห้องปฏิบัติการที่ผ่านระบบ S-PEL ทั้งหมด ยี่สิบสาม ห้องปฏิบัติการนะคะ ปัจจุบันสำนักงานการวิจัยแห่งชาติวชกำหนดให้นักวิจัยที่จะขอทุนกองทุนส่งเสริมวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม หรือกองทุนววนเนี่ยค่ะ ผ่านระบบข้อมูลสารสนเทศวิจัยและนวัตกรรม จะต้องแนบหลักฐานการรับรองนักวิจัยที่ดำเนินงานในห้องปฏิบัติการที่เกี่ยวกับสารเคมีจากมหาวิทยาลัยเพื่อประกอบการขอทุนวิจัยนะคะ ซึ่งตามที่บอกว่าทางงานปฏิบัติการนะคะเราทำเรื่องระบบ S-PEL มาให้อาจารย์แล้ว ยี่สิบสาม ห้องปฏิบัติการ ฉะนั้นนะคะ ถ้าเกิดอาจารย์มีมีเป้าประสงค์ที่จะยื่นขอทุนวิจัยดังกล่าวในปีนี้นะคะ อันดับแรกเลยคืออาจารย์จะต้องผ่านการอบรมเรื่องระบบ S-PEL มานะคะ โดยใบประกาศของอาจารย์จะต้องมีอายุไม่เกิน สาม ปีนับแต่วันยื่นขอใบรับรองนะคะ หากอาจารย์ยังใบรับรองอาจารย์หมดอายุ หรือว่ายังไม่ได้เข้ารับการอบรมเนี่ย อาจารย์สามารถเข้าอบรมออนไลน์ของของวชได้นะคะ ซึ่งแบบเรียนออนไลน์ของเขาเนี่ยจะมีทั้งหมด เจ็ด หัวข้อ ให้อาจารย์เข้าไปดูเข้าไปเรียนแบบออนไลน์ แล้วก็ในหนึ่งพออาจารย์จบดูวิดีโอดูเอกสารเขาเรียบร้อยเนี่ยเขาจะให้อาจารย์ทำแบบสอบถาม เอ้ยแบบประเมินแบบข้อสอบนะคะอาจารย์ ซึ่งข้อสอบในแต่ละหมวดค่ะ อาจารย์จะต้องผ่านร้อยละเจ็ดสิบห้านะคะ แต่ถ้าสมมุติอาจารย์ไม่ได้ผ่านยังไม่ผ่านเขาให้แก้ตัวได้สามรอบค่ะอาจารย์ แล้วพออาจารย์ผ่านแล้วมันก็อาจารย์ก็สามารถที่จะปริ้นใบประกาศใบรับรองอันนี้ได้นะคะ พออาจารย์ได้ใบรับรองแล้วสิ่งที่อาจารย์จะต้องทำต่อไปนะคะ ในการยื่นขอก็คือ อาจารย์จะต้องทำการประเมินความเสี่ยง การรายงานแบบบันทึกการบริหารความเสี่ยง แล้วก็รายงานการบริหารความเสี่ยง ซึ่งแบบบันทึกกับแบบรายงานเนี่ยอาจารย์เรามีตัวอย่างอยู่ในเว็บเอ่อในในงานปฏิบัติการนะคะอาจารย์หรือถ้าเกิดอาจารย์ไม่เข้าใจหรือไม่เคลียร์ว่าจะทำยังไงอาจารย์ปรึกษากับคุณนภารัตน์ได้นะคะคุณน้อยเล็กเพราะว่าเขาทำอยู่ในหมวดนี้นะคะอาจารย์ขอดูเขาตัวอย่างหรืออะไรเงี้ยได้นะคะ อาจารย์เข้าไปที่บริการบุคลากรอาจารย์แล้วก็ อาจารย์เข้าไปที่งานปฏิบัติการสิ่งแวดล้อม อาจารย์แล้วก็จะมีตัวอย่างแบบฟอร์มให้มันจะมีช่องการเรียนการสอนอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ก็จะมีอยู่ในแบบฟอร์มของ จะเห็นแบบฟอร์มต่างๆของงานอยู่ในนั้น นะคะ แล้วเมื่ออาจารย์ทำทั้งสามอย่างได้แล้วเรียบร้อยนะคะก็คือแบบมีใบรับรองมีบันทึกความเสี่ยงรายงานความเสี่ยงแล้วอาจารย์ทำใบคำร้องขอใบรับรองนักวิจัย นะคะซึ่งใบคำขอใบรับรองนักวิจัยเนี่ยอาจารย์ที่เราขอเนี่ยเพราะเดี๋ยวเราจะต้องส่งข้อมูลตัวนี้ไปให้โคเชมต้องกรอกข้อมูลให้อาจารย์แล้วที่สำคัญคือเราอยากรู้ว่าโครงโครงการวิจัยของอาจารย์ทำเกี่ยวกับอะไรหมายความว่าอาจารย์ทำเกี่ยวกับด้านน้ำด้านดินหรืออาจารย์มีเครื่องมืออะไรที่อาจารย์ใช้เป็นพิเศษนะคะเพื่อที่เราจะต้องไปคีย์ข้อมูลลงในระบบของวช.ค่ะ ก็เลยต้องขอตัวนี้ พออาจารย์ได้ทั้งหมดเสร็จเรียบร้อยอาจารย์ส่งส่งเอกสารทั้งหมดเนี่ยนะคะก็คือใบรับรองแบบบันทึกการบริหารความเสี่ยงการรายงานความเสี่ยงส่งมาที่งานปฏิบัติการสิ่งแวดล้อมนะคะ พอส่งมาที่งานปฏิบัติการสิ่งแวดล้อมแล้วเนี่ยงานปฏิบัติการสิ่งแวดล้อมจะไปดำเนินการทำ เอส เอ Checklist เข้าไปในระบบของวช.ให้อาจารย์ ซึ่งขั้นตอนนี้อาจารย์เราจะต้องมีการคีย์ข้อมูลทั้งหมดเจ็ดหมวดหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดข้อแล้วก็ต้องแนบเอกสารทั้งหมด เพราะฉะนั้นอาจารย์ช่วงระยะเวลาอันนี้งานปฏิบัติการอาจจะต้องใช้เวลาระยะหนึ่งคืออาจขอประมาณสองสัปดาห์ จากที่เรารับอาจารย์มานะคะแล้วเราก็ต้องมาคีย์ข้อมูลให้อาจารย์แล้วที่เราขออาจารย์เรื่องแบบบันทึกกับแบบรายงานเพราะเราต้องเอาตัวนี้มาลงใน ในหมวดองค์ห้านะคะ ซึ่งเราต้องเอาตัวนี้ไปแล้วเราถึงจะได้คะแนนออกมานะคะพอเราเราคีย์ข้อมูลเสร็จได้คะแนนเสร็จอาจารย์เราจะเอาตัวที่เมื่อกี้แบบใบคำร้องของอาจารย์นะคะมากรอกข้อมูลให้อาจารย์ตรงนี้นะคะว่าผู้ขอรับรองนักวิจัยชื่ออะไรแล้วเราก็ต้องเอาตัวนี้ไปผ่านให้หัวหน้าห้องปฏิบัติการหัวหน้าห้องปฏิบัติการตรงนี้ไม่ใช่น้อยนะคะ หัวหน้าห้องปฏิบัติการตรงนี้ก็คือเจ้าหน้าที่ห้องปฏิบัติการที่เขารับผิดชอบห้องนั้น ห้องนั้นๆเพราะงั้นเราถึงต้องเลือกว่าอาจารย์อาจารย์ทำวิจัยเกี่ยวกับอะไรใช้เครื่องมืออะไรแล้วไปแมทกับห้องห้องไหนเราก็จะไปคีย์ข้อมูลให้กับอาจารย์ลงในห้องนั้น ซึ่งเราไม่สามารถที่จะเพิ่มชื่ออาจารย์ได้ตลอดเวลา หมายความว่าไม่ใช่ว่าอาจารย์ยื่นมาปุ๊บแล้วเราจะยื่นให้อาจารย์อ่าไปคีย์เพิ่มว่าอาจารย์ทำงานวิจัยห้องนี้ไม่ได้ เราต้องลบข้อมูลออกจากของวชออกให้หมด แล้วก็ไปคีย์ใหม่ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ข้อ แล้วก็แนบเอกสารใหม่ นะคะ ตรงนี้ก็ต้องใช้เวลาอย่างที่บอกนะคะ พอเราคีย์ข้อมูลให้อาจารย์เรียบร้อย ตัวนี้เราจะส่งเรื่องนี้ไปให้ทางศูนย์โคเชม นะคะ ซึ่งพอเราส่งข้อมูลไปเนี่ย ศูนย์โคเชมคือทางห้องแลบเนี่ย สกรีนให้อาจารย์ไปแล้วรอบหนึ่ง ลงคะแนนให้อาจารย์แล้ว ตรวจแบบบันทึกทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว พอส่งไปศูนย์โคเชมเขาก็เข้าไปตรวจในระบบของวชว่าชื่อห้องไปชื่อห้องปฏิบัติการที่เราแจ้งไปมันถูกไหม เลขทะเบียนถูกไหม คะแนนเป็นไปตามที่เราคีย์ไหม ชื่อนักวิจัยแล้วก็ชื่อหัวหน้าห้องปฏิบัติการ แล้วก็หลักฐานการฝึกอบรมต่างๆ พอเสร็จแล้วเขาก็จะนำใบนี้ส่งให้ศูนย์ให้หัวหน้าของผู้อำนวยการศูนย์โคเชมลงนาม แล้วถึงจะจัดส่งเอกสารกลับมาที่เรา แล้วเราก็จะส่งให้อาจารย์ ซึ่งตรงนี้ในศูนย์โคเชมอะค่ะอาจารย์จริงๆอะ เขา เหมือนเขาเคยเขียนไว้ว่าขบวนการนี้เขาจะใช้เวลาประมาณห้าวัน แต่จากจากที่เราดำเนินการมาก็คือใช้เวลาเอกสารไปกลับเนี่ยประมาณสองสัปดาห์ เพราะฉะนั้นหากอาจารย์ท่านใดที่มีแนวว่าจะทำยื่นขอนะคะ อาจารย์ขอให้ทราบว่าเราจะทำให้อาจารย์ได้เนี่ยต้องใช้เวลาอย่างน้อยหนึ่งเดือน เพราะฉะนั้นถ้าตอนนี้นะคะ อาจารย์มีมีมีแนวว่าเฮ้ยปีนี้อาจารย์จะขอละ อาจารย์แจ้งมาที่ห้องแลบได้เลยนะคะ รอบแรกเนี่ยเราจะทำให้ภายในวันที่สิบห้ามีนาขอรับรอบแรกนะคะสิบห้ามีนา ถ้าหลังจากสิบห้ามีนาแล้วอาจารย์ถ้าอาจารย์ยื่นมาเนี่ย อาจารย์จะต้องล่าช้าไปกว่าเดิมอีก เพราะเราต้องไปอย่างที่บอกค่ะ เราต้องไปลบข้อมูลออกคีย์ใหม่ใส่ชื่ออาจารย์ใหม่ ซึ่ง เอ่ออาจารย์ก็จะล่าช้าไปอีก แต่รอบนี้เราขอเลยว่าภายในสิบห้ามีนา ถ้าอาจารย์ส่งมาทุกทุกอาจารย์นะคะ ส่งมาเราจะคีย์อาจารย์ให้อาจารย์ให้เสร็จเรียบร้อยค่ะ แล้วก็ใบใบพออาจารย์ได้ใบรับรองตัวนี้มา อาจารย์สามารถใช้ได้ใบรับรองเนี้ยหนึ่งปี เพราะพอปีต่อไปเขาก็จะให้เราคีย์ข้อมูลใหม่ค่ะ ทุกปี ปีละหนึ่งครั้ง ปกติเขาจะให้ปีปีละหนึ่งครั้งค่ะ อาจารย์เขาถึงไม่ให้เราเหมือนแบบไปเพิ่มชื่อได้เลยอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ เพราะฉะนั้นรอบนี้ขอเป็นสิบห้ามีนานะคะ อาจารย์ถ้าอาจารย์มีความประสงค์จะขอยื่นเป็นผู้ใบรับรองนักวิจัยนะคะ ขอบคุณค่ะอาจารย์